เคยสงสัยไหมคะว่า เวลาที่เรากินเค็มมากๆ เนี่ยทำไมบางทีเรากลับไม่รู้สึกหิวน้ำอย่างที่คิด หลายคนอาจจะคิดว่า ยิ่งกินเค็ม ยิ่งหิวน้ำ ยิ่งดื่มน้ำเยอะ แต่ผลวิจัยล่าสุดกลับเผยความลับที่ซับซ้อนกว่านั้นเยอะเลยค่ะ มันอาจจะไม่ใช่แค่เรื่องของการหิวน้ำกระหายน้ำอย่างเดียวแล้วค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังที่น่ารักทุกคน ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการทอผู้เฒ่าเล่าเรื่อง ทางช่อง YouTube ของเราอีกครั้งนะคะ ดิฉันป้าแนนซี่ และนี่คือคู่หูคนเก่งของป้า ลุงแม็คค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องทุกท่าน วันนี้เราจะมาแฉความจริงของโซเดียมที่ซ่อนอยู่ในอาหารรอบตัวเรา และผลกระทบที่มันมีต่อใจของเราแบบไม่รู้ตัวเลยล่ะครับ ฟังแล้วอาจจะตกใจ แต่รับรองว่าฟังจบแล้วทุกคนจะหันมาใส่ใจสุขภาพกันมากขึ้นแน่นอนครับ
คุณลุงแม็คคะ มีคนไข้หลายคนมาปรึกษาป้าเรื่องกินเค็มแล้วตัวบวม น้ำหนักขึ้น แต่กลับไม่ค่อยรู้สึกอยากดื่มน้ำเท่าไหร่ ตอนแรกป้าก็งงๆ แต่พอได้ศึกษาข้อมูลเชิงลึกจากงานวิจัยใหม่ๆ โดยเฉพาะที่นักวิจัยจากสถาบัน NHLBI และ American Heart Association เขากำลังศึกษาค้นคว้ากันอยู่ ก็ถึงกับร้องอ๋อเลยค่ะ
น่าสนใจมากๆ เลยครับป้าแนนซี่ งานวิจัยเหล่านั้นชี้ให้เห็นว่าร่างกายของเรามีกลไกอันชาญฉลาดในการกักเก็บน้ำไว้ใช้เอง เวลาที่เราบริโภคโซเดียมมากเกินไป ไม่ใช่แค่ดื่มน้ำเข้าไปมากๆ อย่างที่เราเคยเชื่อกันมาแต่ไหนแต่ไร ร่างกายเราจะใช้ไตทำงานหนักขึ้น เพื่อขับโซเดียมส่วนเกินออกไป แต่พร้อมๆ กันนั้น ไตก็จะมีกลไกที่ช่วยประหยัดน้ำ ไม่ให้เราสูญเสียน้ำไปกับปัสสาวะมากเกินไป เพื่อรักษาสมดุลของเหลวในร่างกายไว้ แถมงานวิจัยยังบอกอีกว่า ฮอร์โมนอย่างอัลโดสเตอโรนและกลูโคคอร์ติคอยด์ก็เข้ามามีบทบาทสำคัญในการควบคุมสมดุลน้ำในร่างกายเราด้วยครับ
ใช่แล้วค่ะ มันเหมือนร่างกายเรามีธนาคารน้ำสำรองที่ผลิตขึ้นมาเอง จากกระบวนการเผาผลาญภายใน ฟังดูน่าทึ่งใช่ไหมคะ นี่แหละค่ะ ธรรมชาติของร่างกายเรานั้นซับซ้อนและน่ามหัศจรรย์กว่าที่เราคิดเยอะเลยค่ะ
แต่ถึงแม้ร่างกายจะฉลาดเรื่องเก็บน้ำ แต่ถ้าเรายังคงกินเค็มจัดอย่างต่อเนื่อง นี่สิครับ คือเรื่องน่ากังวล เพราะผลเสียระยะยาวมันร้ายแรงกว่าที่คิดมาก พี่น้องรู้กันไหมครับว่า ชาวอเมริกันกว่า 9 ใน 10 คน กินโซเดียมเกินกว่าที่แนะนำทุกวัน โดยเฉลี่ยแล้วกินกันถึงวันละ 3,400 มิลลิกรัมเลยทีเดียว ในขณะที่ American Heart Association หรือสมาคมโรคหัวใจแห่งอเมริกา แนะนำว่าผู้ใหญ่ทั่วไปไม่ควรได้รับโซเดียมเกิน 2,300 มิลลิกรัมต่อวัน หรือจะให้ดีที่สุดคือไม่เกิน 1,500 มิลลิกรัมต่อวัน นี่มันต่างกันลิบลับเลยนะครับ
ใช่เลยค่ะ แค่ลดโซเดียมลงวันละ 1,000 มิลลิกรัม ก็ช่วยให้ความดันโลหิตดีขึ้น และสุขภาพหัวใจแข็งแรงขึ้นได้แล้วนะคะ เพราะเจ้าโซเดียมนี่แหละ ที่เป็นตัวการสำคัญทำให้เกิดความดันโลหิตสูง ซึ่งเป็นภัยเงียบที่นำไปสู่โรคหัวใจและหลอดเลือดสมอง นอกจากนี้โซเดียมส่วนเกินยังอาจนำไปสู่ภาวะร้ายแรงอื่น ๆ อีกเพียบเลยค่ะ เช่น กล้ามเนื้อหัวใจโต หัวใจล้มเหลว โรคไตเรื้อรัง นิ่วในไต โรคกระดูกพรุน ไปจนถึงมะเร็งกระเพาะอาหารและโรคหลอดเลือดสมอง น่ากลัวใช่ไหมคะ
ที่น่าตกใจยิ่งกว่าคือ โซเดียมที่เรากินเข้าไปกว่า 70%ไม่ได้มาจากเกลือที่เราเติมในอาหารตอนปรุง หรือตอนกินนะครับป้า แต่มาจากอาหารแปรรูปและอาหารตามร้านอาหารต่างๆ คิดดูสิครับว่าเราโดนโซเดียมซ่อนรูปกันอยู่เยอะแค่ไหน อาหารยอดนิยมอย่างพิซซ่า แซนด์วิช เนื้อแปรรูป ซุป ชีส ทาโก้ เบอริโต้ มันฝรั่งทอด ไก่ทอด หรือแม้กระทั่งขนมปังที่เรากินทุกวัน ก็มีโซเดียมสูงปรี๊ด โดยที่เราไม่รู้ตัวเลยครับ
เรื่องเพศก็มีผลนะคะคุณลุง งานวิจัยใหม่ๆ บอกว่า ผู้หญิงเราอาจจะได้รับประโยชน์จากการลดโซเดียมมากกว่าผู้ชาย พบว่าผู้หญิงมีระดับฮอร์โมนอัลโดสเตอโรนที่สูงกว่าผู้ชายตามธรรมชาติอยู่แล้ว ซึ่งฮอร์โมนตัวนี้เมื่อเจอโซเดียมสูงๆ ก็จะยิ่งกระตุ้นให้ความดันขึ้น และหลอดเลือดคลายตัวได้ไม่ดีทำให้ผู้หญิงมีความเสี่ยงต่อภาวะความดันโลหิตสูงจากเกลือได้ง่ายกว่านั่นเองค่ะ
ฟังดูแล้วไม่น่าอภิรมย์เลยใช่ไหมครับ แต่ไม่ต้องตกใจไปครับ เรามี 5 วิธีง่ายๆ ที่จะช่วยให้พี่น้อง สลัดเกลือส่วนเกินออกจากชีวิต และมีสุขภาพหัวใจที่แข็งแรงขึ้นได้ครับ ข้อที่ 1 เลือกอาหารสดให้มากที่สุดครับ เน้นผัก ผลไม้สดๆ เนื้อสัตว์ไม่ติดหนัง เนื้อปลา ถั่ว ธัญพืชไม่ขัดสี หลีกเลี่ยงอาหารแปรรูป อาหารสำเร็จรูป อาหารแช่แข็งที่มีซอส หรือซุปกระป๋อง และพยายามปรุงอาหารกินเองที่บ้านบ่อยๆ เพราะเราควบคุมปริมาณโซเดียมได้เองครับ
อ่านฉลากให้ดีมีชัยไปกว่าครึ่ง วลีเด็ดนี้ป้าขอย้ำเลยนะคะ ข้อที่ 2 มองหาคำว่าโซเดียมต่ำหรือไม่เติมเกลือ เช็คสลากโภชนาการเสมอนะคะ ถ้าเจอคำว่า salt slash sodium free คือมีโซเดียมน้อยกว่า 5 มิลลิกรัมต่อ 1 หน่วยบริโภค หรือ low sodium คือไม่เกิน 140 มิลลิกรัม และจำไว้ว่า 5%ของค่าร้อยละของปริมาณที่แนะนำต่อวัน ถือว่าต่ำ แต่ถ้า 20%ขึ้นไป นั่นคือสูงมากแล้วนะคะ อย่าลืมดูขนาดหน่วยบริโภคด้วยล่ะ ถ้ากิน 2 ส่วนก็รับโซเดียมไป 2 เท่าเลยนะคะ
ข้อนี้ผมชอบมากครับ 3. ใช้สมุนไพรเครื่องเทศปรุงรสแทนเกลือ ลองใช้สมุนไพรสดหรือแห้ง พริกไทย น้ำมะนาว น้ำส้มสายชู หรือผงปรุงรสที่ไม่มีเกลือ การที่เราลดการเติมเกลือลงแค่ครึ่งเดียว ก็ช่วยได้เยอะแล้วครับ
ข้อ 4 นี่ก็สำคัญไม่แพ้กันค่ะ ระวังเครื่องปรุงและเครื่องเคียงต่างๆ ซอสปรุงรส น้ำสลัด มายองเนส ซอสมะเขือเทศ ซอสบาร์บีคิว หรือแม้แต่ของดองอย่างผักดอง แตงกวาดอง มันลกดอง กะหล่ำปลีดอง ล้วนเป็นแหล่งโซเดียมชั้นดี ค่อยๆ ลดละเลิก หรือเลือกแบบโซเดียมต่ำนะคะ
และข้อสุดท้ายที่สำคัญที่สุดครับ 5. ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญด้านโภชนาการ ถ้าไม่แน่ใจว่าจะเริ่มต้นยังไง หรือมีโรคประจำตัว ลองปรึกษาคุณหมอ นักโภชนาการ หรือนักกำหนดอาหารดูนะครับ พวกเขาจะช่วยวางแผนการกินที่เหมาะกับเราได้ครับ
เห็นไหมคะ ว่าการดูแลตัวเองมันไม่ได้ยากเลย แค่เราใส่ใจและเลือกให้เป็น สุขภาพดีเริ่มต้นที่ปากเราจริง ๆ ค่ะ
จำวลีนี้ไว้นะครับพี่น้องทุกคน โซเดียม เพื่อนที่รักแต่ร้าย วันนี้เราได้รู้แล้วว่าเจ้าโซเดียมตัวนี้มันทั้งเป็นมิตรและเป็นศัตรูในเวลาเดียวกันครับ
หวังว่าเรื่องราวของโซเดียมในวันนี้ จะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องทอผู้เฒ่าเล่าเรื่องของเราด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดสาระดีๆ ที่ป้ากับลุงแม็กจะนำมาฝากกันอีกในครั้งหน้าค่ะ
หรือถ้ามีคำถาม หรืออยากให้เราเล่าเรื่องอะไร ลองคอมเมนต์บอกกันมาได้เลยนะครับ มาดูแลหัวใจและร่างกายให้แข็งแรงไปพร้อมกันนะครับ วันนี้ป้าแนนซี่กับลุงแม็กต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
ลอยมาถามข่าวเจ้าเด้ออ้ายคนดี จากกันมานี้ใจยังมีแต่ห่วงหา อยากฮู้ว่าอ้ายมีแฮงอยู่จั่งใด เมียใหม่ที่ใด เขาดูแลดีบ่นะ เมียเก่าคนนี้บ่มีสิทธิ์อิหยังแค่ขอถามข่าวจากใจคนคุณนะ ฮู้บ่ อ้ายยังอยู่ในใจ ทุกลมหายใจ ยังฮักบ่เคยจาง ถึงวันนี้ อ้ายสิไปกับเขา ใจเฮาก็เหงา ยังฮักอ้ายทุกทาง ลูกเขาถามหาป่านนี้พ่ออยู่ไส เห็นแต่รูปอ้ายในโทรศัพท์แต่ละวัน น้ำตาไหลย้อยบ่อยากให้ลูกเห็น ได้แต่ยิ้มเย็น ปลอบลูกว่าบ่ต้องรอ ฮู้บ่ อ้ายยังอยู่ในใจ แม้วันผ่านไป ใจยังมีแต่ฝัน ถึงวันนี้ เฮาสิไกลกันแล้ว แต่ใจยังแป๋ว ยังฮักอ้ายคือเก่า ถ้าหากอ้ายแวะมา ผ่านบ้านเก่าเฮา ไว้เด้อเจ้า ว่าใจยังฮักคือเก่า